ภารกิจของเราวันนี้นะครับ เราจะมาหารถ Speed Driver ให้ได้ครบ สามสิบ คันนะครับ จะหาไปเพื่ออะไรนั้นมารอดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ Speed Driver เนี่ยก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็น Peg Warmer นะครับ ก็คือเป็นรถที่ไม่ค่อยมีใครอยากซื้อ พอแขวนอยู่มันก็จะแขวนอยู่บน peg นะฮะ ก็คือที่แขวนของเนี่ย เป็นเวลายาวนานก็ไม่มีใครซื้อไปสักที ผมก็เลยคิดว่าจะมาซื้อรถ Speed Driver เนี่ย สามสิบ คันนะครับ แกะแพ็คแล้วก็เอาไปแลกรถที่เรียกว่าเป็น Kroger Mail In ก็เป็นรถ Collector Edition สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ยจะต้องเอาแพ็ครถนะครับ ยี่สิบ คัน ก็คือเป็นส่วนที่เป็นกระดาษนะฮะ พร้อมกับใบเสร็จเนี่ยส่งไปแลกที่บริษัท คราวนี้ผมมีแพ็ครถอยู่แล้ว สามสิบ คัน ผมอยากแลก สาม คันนะครับ ผมก็เลยซื้อ Speed Driver เนี่ยมาอีก สามสิบ คัน เพื่อให้ได้ครบ หกสิบ คันนะครับ แล้วก็จะได้ส่งไปแลกรถพิเศษของ Kroger Mail In นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่ามันจะเป็นคันไหนอะไรยังไง นี่นะฮะ ที่เราต้องทำก็คือเราต้องแกะกระดาษออกมานะครับ พลาสติกกับรถเนี่ยไม่ต้องส่งไปนะฮะ ส่งไปแต่กระดาษ แต่ว่าต้องมีกระดาษเนี้ย ยี่สิบ แผ่นถึงจะเอาไปแลกรถได้หนึ่งคัน พร้อมกับใบเสร็จที่ผมซื้อมาจากร้าน Kroger นะครับ มันก็เป็นระบบแปลกๆอยู่เหมือนกัน ถ้าเราอยากเก็บรถไว้ในแพ็คเนี่ย มันไม่น่าจะทำได้นะฮะ มันก็ต้องแกะแพ็คออกมาแบบนี้ ผมก็ซื้อจริง ผมซื้อรถเยอะอยู่ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมชอบเก็บไว้ในแพ็คนะครับ นานๆจะมาแกะที ยกเว้นว่ากรณีแบบนี้นะครับ อยากจะแลกรถพิเศษจาก Kroger ก็เลยต้องเอามาแกะแพ็คนะครับ แล้วก็ส่งเฉพาะแพ็คกระดาษเนี้ยไปยังบริษัท Hot Wheels นะครับ แล้วบริษัท Hot Wheels เขาก็จะส่งรถกลับมาให้เรา คราวนี้บางทีเนี่ยรถเราซื้อมาเราไม่อยากแกะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จะมีคันไหนไหมที่เราซื้อมาแล้วเราแกะได้โดยสบายใจ ก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อรถ peg warmer ที่ไม่ค่อยมีใครอยากซื้อนะครับ มาแกะ อันหนึ่งคือหาได้ง่าย หาได้ครบ สามสิบ คันเลย แล้วสองเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเก็บมันอยู่ในแพ็คมากนะครับสามคือมันเป็นอุปกรณ์ด้วย ถ้าเรามีปัญหาหาประแจไม่ได้แล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ หมุนของ แต่วางรวมๆแบบนี้ถ่ายรูปก็สวยดีเหมือนกันนะครับ พอส่งไปนะครับ ทางบริษัท Hot Wheels เขาก็ส่งลังนี้กลับมา เดี๋ยวมาดูกันครับว่ารถที่เราอยากได้เนี่ยคือคันไหนนะครับ นี่ครับ แกะออกมาแล้วครับ Hot Wheels ออกรถ Collector Edition แบบนี้ออกมาปีละ หก คันนะครับ ที่อเมริกาเนี่ยเขาก็แจกเวียนไปตามร้านต่างๆนะครับ เช่น Walmart นะครับ แจกรถ Samac Target Dollar General อันนี้ Kroger นะครับ นี่ก็จะเป็นคันนี้ Ford Galaxie ของปี หกห้า ปีนี้มันจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วคันนี้ก็เป็นคันที่สี่นะครับ แต่คันที่สี่เนี่ยมาปลายปีเลยมาหลังคันที่ห้าอีก เดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายให้ดูว่ามีคันไหนออกมาแล้วบ้างนะครับ ที่ผมได้มาแล้ว ผมเอารถ หกสิบ คันไปแลกก็เลยได้มา สาม คันนะครับ สำหรับคนที่ซื้อรถมาแกะอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือซื้อรถมาแกะนะครับ แล้วก็ส่งแพ็ครถไปแลกพร้อมกับใบเสร็จ แต่บางทีเนี่ยอย่างที่บอกไปบางทีผมซื้อมาแล้วผมไม่ได้อยากแกะนะฮะ อยากเก็บในแพ็ค อันนี้ Hot Wheels เขาก็คงรู้นะครับ เขาก็หาทางให้เราแกะแพ็คให้ได้ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูนะฮะ ตัวรถสวยทีเดียวครับ Ford Galaxie ก็เป็นรถวินเทจนะครับ เป็นสไตล์เก่าๆหน่อยสมัยปี หนึ่งเก้าหกห้า ถ้าหน้าตาคุ้นๆเนี่ยคือมันเป็นคันเดียวกับ Treasure Hunt ประจำลัง P คันนั้นผมก็กำลังหาอยู่ อันนี้เป็นล้อยางนะครับ แล้วปีนี้ทีมมันเป็นสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นรถทุกคันยกเว้นรถ Zamac ของ Walmart เนี่ยก็จะออกมาเป็นสีเขียวหมดนะฮะ สีเขียวลายขาวแล้วก็คาดเหลืองกับแดง นี่นะครับ รถสวยมากๆเลย คราวนี้มาดูกันครับว่าปีนี้มีอะไรออกมาแล้วบ้างนะครับ คันแรกเป็นรถกระบะจาก Dodge นะครับ เป็น Zamac ของ Walmart นะครับ คันที่สองเป็น รถกระบะจาก Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะครับ คันที่สามเป็นรถ Nissan Laurel นะครับ สีเขียวเช่นเดียวกัน แล้วก็คันนี้ฮะ คันที่สี่เป็น Ford Galaxie นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายที่ออกมาแล้วก็คือเป็น Porsche ไนน์ วัน วัน นะครับ คราวนี้ล่ะ รถที่เหลือเนี่ย Speed Driver เราจะไปทำอะไรดีนะครับ ตั้งโชว์มันก็สวยแต่ว่าถ้าเรามีที่ให้รถพวกนี้ไป มันก็อาจจะดีกว่านะครับ ผมก็เลยเอารถพวกนี้ไปร้าน Goodwill นะครับ ร้าน Goodwill เนี่ยเป็นร้านที่เราสามารถเอาของไปบริจาคได้ แต่ของที่เราบริจาคเนี่ยมันไม่ได้ไปหาคนยากจนโดยตรงนะครับ ของที่เราบริจาคไปเนี่ยเขาก็จะมาขายในราคาถูกนะครับ คนซื้อก็จะได้ของราคาถูกมา ส่วนคนขายก็จะเป็นคนตกงานที่เข้าไปทำงานนะครับ แล้วก็เงินที่ได้จากการขายของเนี่ยเขาก็เอามาให้สำหรับคนที่ไปทำงานกับเขานะครับ เพื่อเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ผมก็หวังว่ารถที่ผมบริจาคไปเนี่ยมันจะวนกลับไปหาเด็กๆในราคาถูกนะฮะ ให้เด็กๆได้มีของเล่นเล่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับ ใน Facebook เรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ